สวัสดีค่ะ ดิฉันณัฐพิญญานพพานะคะ ผู้จัดการฝ่ายบุคคลวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติเป็นพิธีกรในพิธีการเปิดโครงการ ศักยภาพบุคลากร เพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน สร้างสัมพันธ์อันดีงามแก่พนักงานทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ปี 2565 ค่ะ
สวัสดีครับ คณะผู้บริหารที่ปรึกษาบุคลากรทางการแพทย์ และพนักงานบริษัทภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดทุกท่านครับ กระผมนายภูผาภูวดลอานนท์ผู้อำนวยการบริหาร บริษัทภูฟ้าเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัด มีความเป็นยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเพื่อเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เนื่องด้วยการพัฒนาบุคลากรเป็นหัวใจสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงองค์กร บุคลากรจึงจำเป็นที่จะต้องได้รับการพัฒนาตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการนำเอาความรู้ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมด รวมทั้งกฎหมายและระเบียบต่างๆ ในองค์กร การให้บริการที่สุภาพ อ่อนโยน การช่วยเหลือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับผู้บำบัดสารเสพติด นอกจากเป็นการเสริมสร้างความรู้และทักษะในการปฏิบัติงานได้อย่างดีแล้ว ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน กระผมขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานณบัดนี้ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของพฤติกรรมบริการที่เป็นเลิศ หรือว่า Excellent Service Behavior นะคะ ESB ซึ่งตรงเนี้ยเราให้บริการดีอยู่แล้ว แต่การเป็นเลิศมันต้องเหนืออะไรคะ เหนือกว่า เราไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ แต่ทุกคนสวยหมดเลยนะ พวกเราน้องๆนี่สวยนะสวยด้วยอะไรคะสวยด้วยหน้าตาสวยด้วยรูปร่างสวยด้วยกิริยามารยาท เราต้องใส่ใจทุกเรื่องนะ คำพูดทุกคำมีความหมายนะคะฉะนั้นขณะให้บริการเนี่ยถ้าจิตเราเป็นกุศลจิตเราเป็นผู้ให้นะคะฉะนั้นเราก็จะได้รับตอบแทนจากเขามาฉะนั้น การบริการที่เป็นเลิศก็คือบริการด้วยความใส่ใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าให้ดิฉันช่วยได้ด้านไหนบ้างคะ
พอดีอยากมาสอบถามเรื่องการบำบัดฟื้นฟูที่นี่ครับมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเชิญด้านในก่อนนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ คอมเมนต์เลยค่ะ ไม่ต้องพลาดไม่ต้องลงไปละ เป็นไงคะพวกเราเห็นยังไงคะผู้ให้บริการเป็นไงคะ มีโอกาสที่จะทำร้ายตัวเองได้โดยเอาจากกายภาพมานะคะ นี่เราก็ต้องมานั่งดูแล้วนั้นเราพอเรารู้ความเสี่ยงเราก็ต้องอะไรคะจัดการที่จะป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงแต่คนไข้ยาเสพติดเป็นปัญหาโลกแตกเขาไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาของเขาอย่างไรเขาเครียดเขาไม่รู้เลยว่าจะแก้อย่างไรนะเขาไม่สบายใจเขาคิดว่าพ่อแม่ไม่รักนะรักลูกไม่เท่ากันเนี่ยนี่ก็ติดยาพ่อแม่ให้เงินมากเกินไปก็ติดยาขอเงินพ่อแม่ไม่ให้ก็ติดยาจริงๆแล้วอาการเนี่ยอาการของพิษยามันจะหมดภายใน7วัน72ชั่วโมงยาทำตัวหมดแล้วบุหรี่7วัน แต่อาการที่มันหลงเหลืออยู่คือ ความเคยชินความอยากของเขา พวกเราเยี่ยมทุกคนเยี่ยมไหมคะ ทำได้ไหม ทำได้ไหมคะ เยี่ยมไหม เยี่ยมไหม <laughs> เนี่ยเราต้องย้ำตรงนี้เราก็เยี่ยมเขาก็ เยี่ยมเราทำได้เขาก็ ทำได้